มุงคังแช่ 사랑해 야 사랑한다니까 사랑한다고 อิน และสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู
เข้าสู่
รายการ ถ่ายยังวะ อี พี อะไรไม่รู้
ไม่มี อี พี เพราะ อี พี ไม่มี อี พี แรกก็ไม่มีเลย
อี พี แล้วแต่คนจะทำ
ก็ไม่รู้ด้วยว่ามาเมื่อไหร่
แต่ว่าคอนเทนต์วันนี้เนี่ย ก็คือ
วาซันเอ
ว่าไป
เอ วันนี้นะคะจะมาในคอนเทนต์ชุดลูกคุณในราคาที่
ย่อมเยา
กรุบกริบโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มการในชุดแรกเลยก็คือชุดที่ทักทายนี่แหละ
ไปค่ะ
เพราะว่าก็ไม่ได้มีเยอะเนาะ
อืม อ่ะ เริ่มที่ ชุดนี้เป็นยังไงคะ
โกมุนเป็นฝาแฝดของโกมุนยอง ชื่อโกระยอง ชุดนี้นะคะได้มาจากโพเมโล ตอนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ กดต้องกดในแอปเท่านั้นนะคะ กดในแอปแล้วไปลองก่อนที่ร้านกดหลายๆไซส์เลยไปเลือกลองสองตัวนี้ก็ พันต้นๆมั้ง แต่ว่ามันเป็นแบบ blazer อะแล้วก็แบบคุณภาพดีแล้วก็เป็นผ้าทวีตอะไรอย่างเงี้ย
มีความดีออนะ
ต่างๆคือโอเคใส่แล้วก็รู้สึกแบบว่าลุกคุณแบบว่า
ต่างๆ เฮ้ย ก็แบบไปประชุมกับคุณพ่อ
ไม่แบบว่าใช่แบบว่าพูดถึงหุ้นบริษัทต่างๆเสื้อข้างในนะ
เสื้อข้างในน่ารักจัง ขายของให้เพื่อนอีก
ขายให้เพื่อนหน่อย
นะคะจากร้าน Monday Morning Meal
อ่ะขึ้นไอจี
นะชุง
คือในจีตรงนี้
ในจีนะคะซื้อได้นี่เป็น Sister Size ก็คือจะเป็นเสื้อครอปอกถึง
ขาย
สามสิบแปด
ขายของเก่ง
detail มากแม่ส่วนแบ่งได้ไหมไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ตัวละสักห้าบาท
ล่าสุดคอลเลกชันใหม่นี่เริ่มขายดี เริ่มจองยากแล้ว เพื่อนก็จองไม่ได้แล้วล่าสุดใช
ก็คือถ้าใครที่ดูคลิปนี้
่
ไปกดจองเลย
ไปกดตุ่ม เพราะว่าซื้อไม่ทันจริงๆของเขาแบบทำมาสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ถูกต้อง อ๋อ เลยหายากไง
หลอก หลอกค่ะแล้วชุดต่อไปชุดนี้นะคะ
ชุดนี้นะคะ เสื้อเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำที่เรารัก Shopee จ้า ส่งจากจีน
ว่าไป
ตัวเนี้ยว่าไปจะบอกว่าสองร้อยกว่าบาท
วาซานคุณภาพดีนะ
แก ผ้าเวลเวทนะจ๊ะผ้าเวลเวทกำมะหยี่นะจ๊ะ
กำมะหยี่ งานกำมะ
cutting โอเคนะ
โอ้ยเป๊ะ
สวยนะค่ะ
เราก็มา pair กับกางเกงตัวนี้นะคะ เป็น สแล็กที่ซื้อมาตอนลดเหมือนกันของ เอช แอนด์ เอ็ม น่าจะประมาณแบบ สามร้อย สองร้อยห้าสิบ
ก็คือลุคนี้ไม่เกินพัน
ลูกนี้ไม่เคยเกินพัน
ไม่เกินห้าร้อยด้วยเอางี้
คือแบบ เฮ้ย เนี่ยโกมุนยองปะ
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이.
ชุดนี้นะคะจาก Shopee คือผ้ามันดีจริง แต่สำหรับเราที่เป็นคนมนุษย์ขายาวแขนยาวอะ
อืม
แขนแม่งอยู่เท่าเนี้ย กะจะใส่แบบ
Shopee ร้านอะไรอ่ะอย่าลืมแปะด้วยนะ
เชียวเชียนอะไรอ่านไม่ออก
ร้านเดียวกันปะ
เออน่าจะร้านเดียวกับมึง
จ้ะใส่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได
ใช่
เท่าไหร่ตัว
้
ตัวนี้ไม่เกินสามร้อย
ก็ยังคงคอนเซปต์คอนเทนต์ถูก
ใช่ใช่เรามาต้องมาสายนี้อันนี้สองตัวก็มีห้าร้อยก็ใส่ได้อะไรเงี้ยกับชาแนลทั้งเซ็ตก็แบบเป็นแสน
ชาแนลนะจ๊ะ
โนวานะ ถ้าซึงยอนผ่านมาเรารักนายนะ ก็สวยดีนะ
เออมันก็สวยแหละเออแต่แบบ
ก็สวยดีนะ
เออแต่สวยดี
ในราคาเท่านี้อีกแล้วพูดแบบ flashback ไปคลิป Shopee อันนั้น
เออ
ในราคา
แล้วแบบ
ราคาเท่านี้จะเอาอะไร
เท่านี้
เออก็มันราคาเท่านี้เอออีดอก
ก็แบบใส่ขำๆกุบกิบ กุบกิบอีกแล้วกูเอง
กุบกิบอีกแล้วแต่อีกุบกิบเนี่ยก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะ
กุบกิบเก่ง
ใช่รวมๆกันแล้วทุกวันนี้ก็ลงทุนเอง
ถ้าใครอยากจะสปอนเซอร์
ทุกทุกชุดจ่ายเอง
สามารถติดต่อได้นะคะ
ใช่ ใช่เราเป็นนางแบบที่เข้าถึงได้ทุกวัยแล้วก็ทุกหุ่นเพราะมีตั้งแต่ผอมไปธรรมดาจนถึงครับ
ใช่
chubby แบบมีดี้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแบบมี
อะไรนะ
ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วแบบอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเรียกว่าแบบ chubby
ชาบี้
มีดี้จะแบบว่ายำบามอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแบบ
ยามบามปังบิริกิล
น่ารัก ใช่ปังปูริกิวแพนจะใส่แค่เสื้อ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเออเอามาทั้งชุดละกันเผื่อผอมก็ไม่ได้ก็ได้แค่ยืนอย่างเงี้ย
สัดส่วนเท่าไหร่คะ
เอาเป็นว่า
คอมเมนต์คอมเมนต์ค่ะ
อันนี้ไซส์ L แน่น
ของกูก็ใส่ L นะ
ไม่ได้แล้ว
แม่
너에게로 이어지는 기분이 Can you be my la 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 Can you be my la la la
หนึ่งสองสาม
Beauty is pain ก็ วันนี้นะคะเราเลือกมาสองชุดให้ดูคนละสองชุดรวมเป็น
ค่ะ
สี่
สี่ ปิดจบคลิปแค่นี้
แล้วเดี๋ยวเราไป
ใช่
ที่อื่นกันต่อ
ยังมีคอนเทนต์อื่นๆตามมาอีกมากมาย
ต่างๆใช่
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำงานประจำกันอยู่นะถ้าวันหนึ่งทำเล่นๆแต่ว่าถ้าดังขึ้นมาก็พร้อม
ลาออก
ถึงเจ็ดสิบคนที่ subscribe คนนั้นขอบคุณค่ะ
ย่อ
ไว้ย่อ
หัวออกหัวออก
ย่อเยอะไม่ได้ด้วยนะ
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지.